เคล็ดลับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะที่อ้อมแชร์ในวันนี้พูดหน้ากล้องได้อย่างไม่มีความกังวลเลยค่ะเคล็ดลับทั้งหมดทั้งมวลที่อ้อมแชร์มาเมื่อกี้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้อ้อมพูดได้อย่างไม่มีความกังวลเลยค่ะ three minute talk to success เย้ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยเอะอะเอะอะอะไรก็ออนไลน์ ใครๆก็อยากทำรายการเป็นของตัวเองทำคอร์สออนไลน์ อ้อมเองก็เป็นอาจารย์ เราก็สอนคนมามากมายเลย และถ้าเราจะมาเปลี่ยนเป็นสอนหน้ากล้อง มันจะยากอะไรล่ะคะ พอลองทำจริงๆ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เฮ้ย มันไม่เหมือนพูดกับคนเลยอะมันต้องพูดหน้ากล้อง แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ วันนี้อ้อมจะมาแบ่งปันค่ะ ว่ากว่าจะมาพูดหน้ากล้องได้อย่างคล่องแคล่วจนทุกวันนี้มันผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง และต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง วันนี้ค่ะอ้อมก็จะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ผ่านประสบการณ์ของอ้อมเองเลยค่ะ ในหัวข้อพูดหน้ากล้องต้องทำอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สลัดความตื่นเต้นค่ะ ทุกครั้งเลยโดยเฉพาะยิ่งช่วงแรกๆค่ะ ที่อ้อมต้องพูดหน้ากล้องเนี่ยตื่นเต้นโคตรๆเลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร สติแตกพูดไม่ออก วิธีการที่จะขจัดความกังวลเหล่านี้ หรือความตื่นเต้นเหล่านี้ออกไปเนี่ยค่ะ อ้อมเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ ถ้าคุณสังเกตค่ะ ก่อนหน้ารายการทุกครั้งเนี่ยอ้อมก็จะมีการสะบัดไม้สะบัดมือนะคะ ทำให้เราคามดาวขึ้นค่ะ เวลาพูดหน้ากล้องนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเนี่ยค่ะ เป็นเคล็ดลับที่นักพูดดังๆอ่ะใช้มากมายเลยค่ะทำให้อ้อมพูดได้อย่างไม่มีความกังวลเลยค่ะ สอง เรียกความมั่นใจผ่านท่าทางค่ะ เชื่อไหมคะว่าบางทีเราพูดหน้ากล้องอะค่ะ อ้อมก็รู้สึกไม่มั่นใจก็มีบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมั่นๆอยู่ตลอดเวลา วิธีการที่จะเรียกความมั่นใจขึ้นมาสำหรับอ้อมเนี่ยง่ายที่สุดเลยค่ะ คือวิธีการทำ power pose คือการที่เราเปิดตัวออกมา
นาดาวไม่ได้เข้าตาฉันนะจ๊ะ ต้องเป็นพ่อของพวกเขาเท่านั้น
จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกมีพลังมากขึ้นในการถ่ายทอดข้อความ หรือว่าสื่อสารอะไรก็ตามทีให้แก่ท่านผู้ชมค่ะอ๋อมีท่าง่ายๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ลองทำกันค่ะ ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างคะ ความมั่นมันขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ สาม แจกความสดใสให้เกินเบอร์กันไปเลย เชื่อหรือไม่คะว่าอ้อมมาจริงๆอ่ะเป็นคนที่ใสๆเบาๆ ซอฟต์ๆมากๆเลยค่ะ แต่พออยู่หน้ากล้องปุ๊บเนี่ยอ้อมก็เปลี่ยนเป็นอีกคนละคนเลย <laughs>
คุณรู้สึกว่าคุณเป็นบ้าหรือเปล่า
เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่จะทำยังไงให้มันสดใสได้พลังกันไปทั่วหน้าเลยหนึ่งค่ะ เวลาเราพูดหน้ากล้องเนี่ยค่ะ สายตากับกล้องต้องจ้องกันเสมอค่ะ เวลาเราพูดน่ะแทนที่จะมองกล้องกับมองโน่นที มองนี่ที คนฟังอะค่ะ เขาก็จะมองว่าเราอะไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่ได้พูดกับเขาค่ะ อันที่สองน้ำเสียงค่ะ ต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำลงน้ำหนักที่ชัดเจนนะคะ แรกๆจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่รับรองว่าคนดูได้รับพลังเนื้อหาของเราไปอย่างเน้นๆแน่นอน เพียงแค่นี้เองค่ะ ก็จะทำให้คุณสามารถส่งพลังไปถึงผู้ชม และเขาก็จะได้รับพลังจากเราไปได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ เนี่ยแหละ ความเกินเบอร์แต่รักเธอนะจ๊ะ เคล็ดลับทั้งหมดทั้งมวลที่อ้อมแชร์มาเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ และอย่าลืมมาเมาส์ให้ฟังด้วยล่ะ ว่า work ไม่ work ยังไงบ้าง เช่นเคยค่ะ ใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรก็ตาม ติดต่อทางช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลย พูดได้ดี เพียงแค่ สาม นาทีก็พอ three minute talk to success.